พอดีวาดรูปมันรอได้แต่มังกรมันรอไม่ได้อะดิ
วาดรูปวาดเมื่อไหร่ก็ได้ปะวะ
ใช่
เออ
ไอสัตว์กูจะอัดไว้หมดแล้วไอ้เหี้ยกูฟ้องคนดู
มังกรมันต้องไอ้นี่มังกรอ่ะมันต้องรีบช่วยเหลือคนไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายห่าขึ้นไปทำไง
ฟ้อง
อะไรคือมังกรต้องรีบช่วยเหลือคน
ไม่หมายถึงต้องรีบไปฆ่ามังกรเพื่อช่วยเหลือคนไงไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายห่ากัน
อ๋อ โอ้ยไม่เป็นไรพวกนี้มันฟื้นทุกวันพุธเหมือนอาจารย์โกโจอยู่แล้ว
เหี้ยอะไรวะ โกโจซาโตรุตาย
สัตว์ ตกใจหมดเอ๊ะใส่หูฟังอยู่ทำไมกูได้ยินเสียง ambience แบบในห้องวะ หูฟังกูรั่วเอ้ยกูต้องกดเข้าไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนโฆษณาโดนโฆษณาอยู่ดีไอ้สัตว์ไม่ได้กดเข้าไปก่อนไอ้เหี้ยแล้วแม่งโหลดเลย โอ้
ฮัลโหลครับประมาณนี้เสียง
ว่ากากว่ากากว่าได้แค่นี้เองหรือวะ กูว่าด้วยมา มามะ ฮัลโหลห้ามซ้ำอีกแล้วเหรองั้นครั้งนี้อะไรดีอะอะไรนะมุกนี้เหรอเหี้ยเขาจะไม่ด่าเหรอวะโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ G A R T I C P H O N E จากที่สะกดมาทั้งหมดมีอักษรสิบเอ็ดตัวแล้วก็เลขสิบเอ็ดมีเลขหนึ่ง สองตัวเอาเลขหนึ่งมาประกบกันเฮ้ยเชี่ยกติกโฟรอบสาม
เรียบร้อย Raid Shadow Legends เสียงพวกมึงหายไปหมดแล้ว
เออมันดังมากเลยกูกดปิด
<laughs>
ทำไมพวกมึงเจอโฆษณาวะทำไมกูไม่
เจีย
เสียงเลย
เจอโฆษณาวะอ๋อ
Raid Shadow Legends หูระเบิด
อันนานายังไม่ได้แนะนำตัวผู้เล่นนะครับมิเต้ไนโนไทม์ฝุ่น
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโบชิโบชิกาติกโฟนเดสกา
ครับ
ภาษาญี่ปุ่น
เออทำไมถึงเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาแล้วนี่
ภาษาญี่ปุ่นในหัวกูเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คำหรอกแล้วกูก็จะพ่นคำที่ไม่ควรจะพูดออกมา
อ๋อคาเมนี่ใช่ไหมไอซุคุนิโยโคโซเดือดร้อนก็ต้องไปเอามาแปลกแล้ว
เออ
地球にようこそ。
โจทย์ข้อแรกนี่ก็ต้องเป็นเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได
ไปไม่ได้
เอ้ อ
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้
<laughs> แย่ละทุกคนคิดเหมือนกันแน่เลยอ่ะ
อะไรวะ
โอเครู้แล้ว
นี่เลยกดแล้วนะเฮ้ย
เหลือคนเดียวอะ
<laughs>
อย่าบอกนะว่ามันจะมีคนพิมพ์ภาษาอังกฤษกดหนึ่งมาอีกอะ
ใช่ไหมเนี่ยฝุ่นกดดันแล้วเหรออ๋อยังไม่ได้กดโอ
คิดไม่ออกอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
เค
ของกูมัน ดอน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 
อะไรวะเนี่ย
ข้าเกลียดชาติ
เออมาแล้วเหรอ
ของใครวะไอ้สัตว์พูดมาไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยภาพที่ต้องตั้งใจวาดหน่อย
อ่ะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยภาพที่มาแม่งมีแต่คำว่าแบบเป็นไปไม่ได้แล้วแม่งไม่มีอะไรอีกแล้วอะ
ต้องตอบเขาเป็นไปไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่เป็นไปไม่ได้ด้วย
โอ้โหใครเป็นคนเขียนมาเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงหาเรื่องลำบากแล้วได้สตีน
โอเคได้อยู่
กูจะวาดยังไงเนี่ย
เอ่อโหเอาแจ็คหมาไปก่อนได้ไหมล่ะ
ฮะ
เอ้ยมึงได้ของกูเหรอ
<laughs>
เชี่ยกูวาดกอบลินทำไมก่อน
ก็ไม่เลย
กูว่ากูได้ของมึงว่ะทาม
ใช่อ่ะ
กูนึกว่ากอบลินเนี่ยทามรู้ใช่ไหมกอบลินเนี่ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เหี้ยใช้ control Z ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs>
ใช่ใช้ได้
โดนเมาเมาส์หนูกูเข้าไป
กูก็เมาส์หนูไอ้สัส
เมาส์หนูทุกตอนอยู่แล้วอิ๋ว
กูก็เมาส์หนูทุกตอนเหมือนกันไอ้คุย
ไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้เนี่ยและไอ้ที่ต่อหลังแม่งไม่ค่อยเกี่ยวกัน้เท่าไหร่แล้ว
โอ
เอาเหรอ
มาถึงโจทย์กูแม่งไม่มีอะไรเกี่ยวกันแล้ว
กูบอกเลยนะว่า
ฮะ
แม่งมีจากเรื่องเดียวกันอ่ะสองโจทย์แล้วนะไอสัตว์เท่าที่กูเจอเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ใครมันเสือกเขียนภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ากูพิมพ์ถูกอะแต่ว่าไอ้เหี้ยพอผวนแล้วเหี้ยเลยสัส
ฮะ
มีผวนด้วยเหรอ
เออไม่รู้อ่ะในในรูปมันคือมันแบบแม่งกูว่ามันผวนได้แต่แบบมันมันเหี้ยเลยอ่ะ
ไม่แน่หรอกเพื่อนมึงอาจจะเหี้ยก็ได้
แม่งเอ้ย
แย่
มา
อ่
แย่แย่
แล้วมา
า
มาแล้ว
อ่
แล้ว
หม่ำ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 อะ
า
ว่าแล้วไอ้น้อง
เริ่มจากเต้เต้อกหักกลางอวกาศเฮ้ย
เหี้ยแย่ละ
อกหักรักเอเลี่ยน
หักรักเอเลี่ยน เป็นไปไม่ได้กูหายไปไหนเนี่ยเอ้า
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ว่าไม่ทันเลย
เหี้ยแดง
ก็กูทำ
แดงเลย
เลยฉ่ำเลย
กูทำของต่อไอ้เหี้ยว่าไม่ทัน
ได้อยู่มันก็พ้องๆกันอยู่ตอนแรกกูมองเอเลี่ยนเป็นเทเลทับบี้อะกูลังเลมากเลยว่ามัน
เอ้ยแต่มันก็ยังพอไหวอยู่นะ
มันคือไอ้เอเจเซเว่นว่ามันชื่อนี้ปะวะ
คือตัวเทเลทับบี้หรือเอเลี่ยน
พี เจเซเว่นเว้ยคนเล็กของเล่นใหญ่อ่ะ
หนังจีน เออ
เหี้ยอะไรวะ
เอออันนี้คือมันโตมาแล้วเหรอโตแล้วหน้าอุบาทเงี้ย
เออใช่
เอ้ยเจียดีแล้วที่มึงตาย
ตัวหน้าอุบะ
เฮ้ยตัวเหี้ยเลยสัส
<laughs>
spoil เลยเหรอเฮ้ย spoil เลยเหรอ
โอ้ย spoil เหี้ยอะไรหนังตั้งแต่กูอยู่นั่นน่ะโรงเรียนประจำอ่ะ
หนังมัน
สิบห้าปี
แต่ตอนนี้พระเอกเขาโตไปเป็นสาวสวยไปแล้วเหี้ย
What the fuck
ลูกโจจิงเฉอไงเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าพ่อเขาให้แสดงเป็นเด็กผู้ชาย
เอยโย what the fuck
อย่าบอก
มาละ
หายแล้ว
นี่ไง
อ่ากอบลินตาย
ตื่น
เรียบร้อย
เลย
ตื่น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 
ข้าเป็น
เป็นไปไม่ได้ขายข้าเป็น
คืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
ไอ้วีนี้วีนี้เป็นคนคลาสสิกอะ
วาร์ปก็คือเออ
ต่อไปต่อ
ไหนคืออะไรอะกูนั่นไงกูว่าอะไรก่อนไอ้
เอ
อ่า
นู่น
อ
เรียบร้อย
มาจนได้มาจนได้โอ้โหว่าจะเต็ม
มาจนได
โอ้
้
เลย
โหเยี่ยวาดซะจริงจังเลยสัส
อ๋อ คืออันเนี้ยเหรอ
เจอคนแพ้กู
ดีไงกูแพ้กุ้งโชว์เลย
แม่งแพ้กุ้ง
งงเลยเหี้ย
กูงงเลยไอ้เหี้ยแพ้กุ้งได้ยังไงอนาคินแพ้กุ้งเหรอ
เฮ้ยแพ้กุ้งมันยังมาว่ะเฮ้ยเยี่ยมว่ะ
แพ้กุ้งมันตาตาแดงไง
เออ
เออนี่กูตาตาบวมเลยตาจุตาบวมปะบวมเลย
มันแพ้ไปได้ยังไงวะ
แพ้เข้าไปได้ยังไง
แพ้ไปได้ยังไงวะ
<laughs>
แพ้มันจริงไงเหรอ
เออเดี๋ยวเขาแพ้กันเด็กๆนะแพ้กูอันตรายนะ
เออแบล็คกูอันตรายนะ
จากอนาคินมันแพ้กุ้งได้ยังไงวะ
เออแพ้ไปได้ยังไง
นั่นน่ะดิ
วะ
เอ้ยตัดคลิปเสร็จแล้ว
นี่ไง
อ่า
เอีย
เสร็จแล
เออ
เฮียเขาขิงว่ะเขาขิง
้วดิ น้ำตาไหล
เหี้ย
เอ
อ่ะ
เย็ด
จริงๆอ่ะถ้า
อ
เลย
วาดถ้าวาดถ้าวาดโลโก้มอนฮันใช่เลย
โดนอีลอนมัสยึดคอมคือเหี้ยอะไรวะ
อะไรคืออีลอนมัส นั่นน่ะสิเหี้ย
อ๋อเฮียนี่คืออีลอนมัสก์เหรอไอ้สัส
คนยิ้มหวาน
คน
เหมือนใคร
เหี้ย
ยิ้มหวาน
วะไอ้เหี้ย
เออ
เลย
กูนึกว่าคุณปัญญานิรันดร์กุล
เนี่ยไม่มึง <laughs>
พูดชื่อด้วยเหี้ย
มึงลองดูดิแต่ละคนในเหี้ยไอเป็นไปไม่ได้เนี่ยแม่งไม่มีความหมายเลยเหี้ยมันก็แค่เติมเหี้ยอะไรก็ได้ข้างหลังอะ
จริง
อะไปไปไม่ได้ยังโจทย์มีแค่นี้
เป็นไปไม่ได้
ติดเลยอ๋
เลยไอ้ยัง
อ้า
อ๋อ
อ
มันก็เลย
มันก็เลยมีแค่นี้
แย่แล้ว
นี่ไงโดนกูเลยแล้วกูจะวาดยังไงอ่ะ
นั่นไง เหี้ย
<laughs>
อย่าว่าแต่มึงเลย
ขายทั้งหอยขายทั้งหมี
เป็นไปไม่ได้หอย
หอยแพงกว่าหมี
เฮ้ยอย่าพูดไอ้เหี้ย
อย่าปวด
ยังไม่ได้หัวโย่วันนี้จะให้คุณยายมาแรปให้ฟังนะครับ
ฮะคือเหี้ยอะไรก่อน
เดี๋ยวกูส่งให้กูส่งมาแล้วกูส่งมาแล้วมึงลองมึงลองดู มันมาจากกันนี่แหละ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
โยวันนี้ยายจะมาแรปให้ทุกคนฟังครับผม หลังจากที่ผมฝึกยายมาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ยายพร้อมแล้วครับที่จะมาแรปให้ทุกคนฟังครับผม Let's go
ยายมีขายหอย ยายหมอยขาย
กูเห็นในแท็บเวลาข้างล่างอ่ะยังไม่ทันแรปเลยแม่งจะหมดอยู่แล้วอ่ะ กูว่ายายแกเปิดมาก็คืออันติเลยอ่ะเออแล้วบอกว่ายายแกขายอย่างดัง มาโจทย์ต่อไปก็ล่ามโซ่ ไม่ต้องมีคำว่าล่ามโซ่ก็ได้แต่ว่าแบบก็คืออะไรที่มันล่ามโซ่อยู่อะมา
พันธนาการ
ตอนแรกว่าจะใช้เป็นโจทย์ดุจนล่ามโซ่ แต่แบบเอ้ยบางอย่างมันก็ล่ามได้โดยไม่ต้องดุก็ได้ดีกว่า
แย่มากแย่มากๆเต้แย่มากๆเว้ย
เฮียเต้แป๊บนึงมึงกูขอกูขอคิดอะไรที่มันไม่ซามก่อนได้ปะ
กูรอมึงคิดได้เดี๋ยวมึงบอกมึงพร้อมอะไรมึงบอกกูนะ
One eternity later.
เอ้ยไอ้น้องไอ้โจทย์นี่ก็ไม่เคยดูอ่ะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันปิดตาข้างซ้ายหรือข้างขวาวะ
กูเจอเจอโจทย์เบาๆเจอโจทย์คลาสสิก
ไม่เบาให้กูเลย
เหี้ยกูกูมันดอกหน้าหล่อเลยไอ้น้องแต่ว่ากูวาดแบบว่าชิดล่างไปหน่อยอะไม่เป็นไรนั่งบัลลังก์เลยเนาะ
เฮียตื้อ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 
spoil เลยทีนี้ spoil เลย
เฮ้ย
เต้ว่าชัวร์
เฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเจ็บเหลือเกินฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว มามามาดูกันดูกัน
เอาดิกดเลย
เอ็กโซเดียวัตถุประดิษฐ์
ใครได้นั่นไงกูว่าและเอาแล้วเฮ้ย
นี่คือเอ็กโซเดีย
แล้ว
ว่ามาแล้วกูดูทรงแล้วสิบโทแน่นอนเลย มาแล้วสิบโท
โอ้
เกโลเกโลเกโลอีตาเดซเก
เปลี่ยนเรื่องเฉยเลยไอ้สัตว์เออ
ชื่อชอบอยากเจอสิปุ่นรู้จักแต่เยี่ยโดแบบเบี้ยวเลยอ่ะเยี่ยโดแบบมนุษย์ดาวกบโดนหลับโซเกโลเกโลเกโล
มันไม่เห็นเหมือนเอ็กโซเดียเลย
ว่ากูเห็นแล้วก็เหมือนเลยนะกูเห็นแล้วก็แบบเฮียเอ็กซ์เดียชัวร์
ใช่เอ็กโซเดียมันทาปากสีน้ำเงินน่ะ
เหตุผลเดียวที่กูรู้จักเอ็กโซเดียเพราะว่าไอ้เหี้ยมีมซองบุหรี่ไอ้สัส
กูนึกว่ามึงรู้จักเพราะไอ้นั่นน่ะอะไรนะไอ้การ์ดน้ำแตกอ่ะ
เหี้ยแล้วว่า
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอารูปขึ้น
ฮะไม่ตัดออกด้วย
ใช่แล้วก็เอ่ออะไรนะไข่ซ้ายไข่ขวาของเอ็กโซเดีย
แต่เอาครบเลย
เออ
เฮียเอาหมดเลย
เออมึงเอาขาที่สามมาด้วยเลยอ่ะครบเลยไม่ได้
โอเคโอเคขึ้นแล้วโอเคกูรูปขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
มาละ
ไหนบอกอยู่
ไอสัตว์
นี่ไง
นี่โหยหล่อ
มาแล้ว
แย่แล้ว
ตอนตอนมาถึงกู
เออโดนเข้าไปดี
ลำโซ่พอนะหล่อมานั่งบัลลังก์ไอเซนโซ
ไอ้โซโซก่อน
ไอ้เหี้ยไม่
เปลี่ยนให้กูหน่อยกูจะเปลี่ยนเป็นโซสกรแล้ว
ไม่ดีอะโซตุกรเนี่ยไม่เหมือนไอ้
เดียวไม่ดัง
ไม่ดัง ประเด็นคือที่กูปิดตาผิดข้างอะเนี่ย
ไอ้เซราปิกอีกข้างนึงไม่ใช่ข้างนั้นไอ้สัส
อ้าวเหรอมึงเคยดู Soul Eater ใน YouTube ป่ะ
โอ้โห
กูเคยกูเคยดู
รู้เลย ด้าน
กูรู้แหละกูรู้แหละ
คือกูจำได้ว่าตอนตอนเด็กๆคือกูก็แบบว่าดู Soul Eater ใน YouTube อะแล้วแบบว่าเอ้ยทำไมมันเขียนเบอร์หายมทูตมันต้องกลับด้านนะหรืออ๋อสงสัยมันเขียนกลับด้านเพื่อนแบบว่าจะเป็นการติดต่อโลกวิญญาณโลกหลังความตายกูเพิ่งมารู้ตอนโตว่ามันกลับด้านดีลิขสิทธิ์
หมาย
โ
ดีไงสัตว์
ก็ง่าย
หมาไอ้บ้า หมาไอ้บ้า
เอาโลก
ปากกาแตก
เรียบร้อยเลย มวยบ้าเลย
บ้า
กูก็จัดไปดิมาเลยไอ้เบอร์
แอบแซ่บอาหารเจ้านาย
ไปดูดาวดิเป็นแบบว่าอร่อย
เขีย
ลามผมทีรีผมทาม
มึงจะหวนทำไมอ่ะ ไอ้ดาวโดนตัด
เนี่ยมึง
โดนทำ
มันโดนระกำชำเราอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยตัดไม่เสร็จไม่ต้องออก
ตีหกเลย
ตีหกเลยไปไว้ไปไว้แต่ดูดิว่าไอ้ฝุ่นมันเอาอะไรมาใส่ไหนที่คิดนานนั่นน่ะเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ล่ามกับโซ่โดนล่ามโซ่อยู่ในคุก
ไอ้เจี๊ย
อ๋อมันเลยออกมางงๆไงเหี้ย
เรียบร้อยเลย
คือมัน
ของกูนี่เจสเลยเจส
แย่แล้วกู กูคิดพิมพ์ไม่ทัน
อีกหนึ่งวันจะ
อีกหนึ่งวันจะจะตาย
ประเด็นคือว่ามันน่าจะโดนข้างหลังอ่ะสามคน
เหี้ยคิดเหมือนกูแต่แย่มาก
ไอ้ข้างหลังนี่คือไอ้หุ่น Clockwerk ใช่ไหมบอกกูทีว่ามันคือหุ่น Clockwerk
มันคือหุ่น Clockwerk มึงเห็นว่าขาไม่เท่ากัน
หุ่น Clockwerk มันขาเท่ากันไอ้เต้ไม่นะ
ไม่นะ
จิตใจพวกมึงมันต่ำซามว่ะตอนแรกกูเห็นเป็นลูกกงด้วยซ้ำอ่ะ
ในหัวกูตอนนี้คือไม่ใช่นับวันแล้วไม่ใช่นับแบบเก้าวันแล้วอีกหนึ่งวันจ้ะนับอย่างอื่นแทน
นับครั้งเหรอ
เอ้ย
โดนตืดมาแล้วเก้าวันอีกหนึ่งวันจ้ะ
ไอ้เชี่ยกูว่าเจสนะไอ้น้องมึงคิดอะไรเนี่ยแล้วก็โจทย์ข้อนี้ก็เป็นกะแล้วเชียว
โอเคมา
อ่ะไอ้ให้ปุ่นคิดก่อน
ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วมันต้องพูดอะไรแบบเนี้ยแบบว่า
ปากใจ
เหี้ยกะแล้วเชียวไอ้ฝุ่นต้องยังคิดไม่ออก
ก็ดูเป็นโจทย์ที่น่าจะฮาดีนะ
เรียบร้อยแล้วทุกคนแม่งพิมพ์แล้วเมื่อกี้กะแล้วเชียวไอ้ฝุ่นต้องคิดไม่ออก
เออได้ได้ได้
มาได้แล้วใช่ไหมอ้าวเริ่มเลยแล้วกัน
กะแล้วเชียว
ไอ้สัตว์ใครแม่งเขียนเหี้ยที่หวานเฮ้ยไอ้เชี่ยเหมือนหลุดออกมาจากข้อที่แล้วจริงด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะได้ดี
ไอ้เชี่ยได้
ได้กับโจทย์ที่แล้วมากเหรอไอ้สัตว์
มึงมึงมามุกนี้ใช่ไหมไอ้สัตว์สักภาคกูจัดให้ทุกภาคเลยไอ้เหี้ย
มึงจะว่ายังไงทันวะนะ
ก็วาดแบบเหี้ย เฮ้ยมึงโจทย์มันกะแล้วเชียวนะพวกมึง
เอาละเอาละไปเลยอันนี้
ดีนะ
ไปเลยดิ
นี่นำมาก่อนเลยเชี่ยแท็กซี่ที่นั่งมาเป็นรถผี
ผีจ้า
<laughs> นี่กูยึดเลยสัตว์ <laughs> กูยึดเลย
มึงนี่เอง
กูยึดเลย
สองคนโจทย์เดียวกันเนอะ
อยู่ไหนไม่รู้เหี้ยหลงทาง
อยากมีโจทย์กูหลายแบบไงกูก็เลยยึดโจทย์ลองดูโจทย์กูดิ <laughs> กะแล้วเชียวเลี้ยวผิดซอย
เหี้ยเนี่ย
กูยึดโจทย์เลย
โดนโจโจ้เข้าไป
ไอ้เหี้ยเอาว่ะเชียไอ้ทำไอ้ทำผู้กอบกู้อ่ะมึงดูดิไอ้เหี้ยโจโจ้สักภาคอ่ะกูจัดให้ไอ้สัตว์ทุกภาคเลยแม่
โอ้
กูจะไปรู้ได้ไงว่ามันภาคไหนไอ้เหี้ย
กาแล้วเจียวไม่เจอโจไม่เจอโจโจ้นะ
กูชอบโจสึเกะมากเลยแม่งแบบโคตรเอ๋อเลย
ทำไมโจทาโร่กูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
กูลืมวาดโจทาโร่ต่ออย่าบอกนะว่าโจทย์ข้อต่อไปแม่งก็ต้องเลี้ยวผิดซอยอีกอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
บอกว่าเขียนทุกอันเลยไหมเนี่ย
ไม่ไม่
อ๋อไอ้เหี้ยมึงนี่เอง
ไอ้เหี้ย มึงนี่เองที่ทำให้มันมีกูอีกแล้ว
กูอีกแล้ว
เหี้ยแล้วเมื่อเขาปรากฏตัวเขาก็ต้องมา
อันนี้บีบคอ
เออมึงดูหน้ามันดีมันแบบว่าโอเคกูพร้อมละบีบเลย
คิดไม่ทันเลย
นั่นไงกูว่า
โอ้โหเรียบร้อย
จัดให้ดิ
สิบโท
กูว่าแล้ว
จัดเลย เฮีย
โดนสิบ
เจโดไอ้โดเนียต้องโดนสิบ
โอ้โหอย่างเหี้ย
โอ้ ย ก็ดีก็ได้ก็ได้
กระดากระดาโอ้
หน้าเป็นโรบอกเลยสัส
โดนสิบทียังอยู่เว้ยเป็นไงแล้ว
เชี่ยมึงเก่งว่ะเอาว่ะเอาต่อไปดูดิว่าอะไรอ่ะไหนไหนของเขาว่าคิดออกแล้ว
เจ๊
ผิดไม่ทัน
ไม่
แล้วประเด็นคือแม่งนอนดูหายจริงด้วยสัตว์พิมพ์ไม่ทัน
มาแล้วเหี้ยคนเดิมเลย เอา
เอาแล้วไปอีกแล้ว กูก็เอาเลยไปได้เหี้ย
ห้าสิบทู
ห้าสิบทู อีลอนขโมยเงินห้าสิบทูไอ้ดอง
อีลอนแม่งหน้าเปลี่ยนไปทุกอันเลยเหี้ยมึงชัวร์ป่ะว่าตัวจริงอะ
สวัสดีผมอีลอนมัสส่งห้าสิบทูมาเดี๋ยวผมจะส่งรถไปให้คุณ
เทสลาโมเดลสามส่งไปให้ครูแค่ส่งผมมาสามสิบทูเท่านั้น
มันมีสามสิบทูขายด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาเก้าสิบทูมาแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อแค่สองขวง
สอง ซื้อแค่สอง
เอ้ยก็ได้เวลาของโจทย์อื่นๆเนี่ยอยากเล่นอะไรกัน
เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะด็อกออฟก็น่าสนใจนะแบบวาดก่อนแล้วมีเวลาเยอะแล้วเวลาไม่ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อย
มาน็อกออฟก็น็อกออฟมาแป๊บนึงนะผมเวลาเตรียมใจอ่ะ
เราต้องหารูปที่จะวาด
จริงๆก็เสกธีมขึ้นมาให้ทุกคนใช้ธีมเดียวกันก็ได้ปะ
League of Legends เนี่ยน้อง
กูมีตัวหนึ่งเลยถ้าเกิดจะเอาอีก แอล โอ แอล อ่ะนะกูมีอยู่ที่แบบตัวในดวงใจ
กูไม่รู้อ่ะกูได้โจทย์กูแล้วมึงเอาโจทย์อะไรให้กูกูวาดตัวนี้แหละ
เฮ้ย
เออกูว่าตัวนี้เหมือนกันว่าว่าตัวที่กูคิดในใจมันเป็น skin ใน L เลยเออ
กูจะว่าไอตัวนั้นนะแต่ว่าบอกว่ากูมีความรู้สึกว่ามันคงไม่หากันเอาตัวนี้แล้วกัน
เฮ้ยเมาเมาเป็นอะไรเมาปากกา อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ให้เวลาเยอะซะด้วยไอ้สัส
ตอนนี้มันแย่แล้วเวลาแม่งเหลือเยอะมากเลยกูดันวาดแบบจะเสร็จแล้วอ่ะแม่งห่วยแตกแน่เลยว่ะเหี้ยกูแบบว่าละอายใจต่อเวลาที่เหลือ
ให้วาดให้สวยๆคนอื่นมันจะมันจะ downgrade ลงเรื่อยๆมึงเปิดมา downgrade คนสุดท้ายมันจะเหลืออะไรวะ
ใช่เหรอ downgrade ของกูมันอาจจะแบบว่าเป็นอัปเกรดเหรอ
เฮีย
เฮียคือก็พี่ชายใหญ่
เกรดเร็ววะ
โอ้โหยิบหายแล้วนี่คืออะไรเวลาจำอ๋อกดได้เลยกดวาดได้เลยกดดอกอีกข้างล่าง
ชิบหายแล้ว
ถ้ามั่นใจแล้วกดได้เลย
แย่แล้วแย่แล้วไอ้สัตว์รูปมันหายนะเว้ย
ให้รูปมันหาย
เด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 ไอ้ยี่เวลาไหลเร็วจัด
เอ้ยที่กูวาดเนี่ยแล้วมันออกมาเละไม่ใช่ความผิดกูมันดูวาดตั้งแต่แรกแล้วไอ้สัตว์
หมายความว่ายังไงวะเหี้ย
มันน่าเกลียดตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
น่าเกลียดเลยอ่ะ
มึงว่ารูปที่เพื่อนวาดมามันน่าเกลียดมาตั้งแต่แรกแล้ววะ
เอางี้เดี๋ยวมึงรอดูตอนจบไอ้โน่
อุบาทมากอะดิ ไอ้เหี้ยวาดง่ายๆกับไม่เป็นเลย
ไอ้ชิ้นนี่คือไอ้ชิ้นนี่คือใครเนี่ย
ใครเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
แย่ละแย่ละไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งแล้วใครมันวาดอะไรที่มันอยู่นอกเกมกูต้องตบกลับเข้ามาในเกมไอ้เหี้ยของกูนี่คือเห็นแล้วต้องพูดเลยว่านี่มันตัวก่อน rework นี่หว่า
เหี้ยนี่มันตัวก่อน rework นี่หว่า
ยัง
ยังไอ้สัส
มาละเหี้ย
อ๋อ
ชอบนะน่ารักเลย
original น่ารักเอ้ย
Fiddlestick
ว่าน่ารัก
เหี้ยเกี่ยวข้าวเลย
เกี่ยวไปเยอะแล้วไม่ค่อยเหลือ
ไอ้สัตว์กลายเป็นปลาทองไอ้เหี้ย
เหี้ยฝุ่นเลย
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเหลือข้าวให้เกี่ยวอะไรไอ้เหี้ย
อันนี้เกี่ยวหมดแล้ว
เรียบร้อยกลายเป็นกลายเป็นแตงโมไปเอาต่อไปดิ
ไปกันต่อ
ไหนดูดิ
เออ
กูดีกูได้กูได้กูได้
นี่เองไอ้สัตว์
มันดีเ
<laughs>
จบอะไรเหี้ย
มึงดูนะมันมันกลายเป็นหัวไอ้สัตว์
นักเก็ตกูหายไปอย่างไวเลย
โอเคเดี๋ยวอันนี้นี่เอง
ลัมมัสลัมมัสเนาะ
ลามัสเหรอตอนแรกกูนึกว่าแบบว่าไอ้ไอ้เหี้ยถั่วกันใน Plants versus Zombies
ไม่ใช่
มาจ้า
เฮีย
ทีโม่อะ
แล้วกูว่าไม่ทัน
แย่
ไม่เห็น
ว่า
ทำไมกูไม่คุ้น
มันโตโตโร่แล้วไอ้คุย
มันกลายเป็นอูเดียเนาะ
ว่าแล้วนี่กูหล่อเลย
กลายเป็นฟินนะเหี้ยกลายเป็นฟิน
กลายเป็นฟินไอ้มันจะถาม
กลายเป็นเดินไปขอให้มีเพื่อน
พากันเข้าไปในโลกกว้าง
หมาเป็นเค้กแล้วฟินมนุษย์กล้าไปเลย
ผจญไปไม่มีวันหยุดไปผจญภัยกัน
ไปไปไปไหนดูดิตัวตัวในดวงใจ
เออแซมยศเข้าวันของเราแซม
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แย่แล้ว
กูก็ว่าแล้วทำไมมันมีรถวะไอ้เหี้ย
บูบี้บูบี้
ตัวนี้เปลี่ยนเป็นรถได้ไม่ใช่
กลายเป็นกลายเป็นลิมูซีนเลยเหี้ย
กู จำได้นะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
กลายเป็นครีม
กลายเป็นครีมรถถัง
มันมีตัวหนึ่งที่มันเปลี่ยนเป็นรถได้ไม่ใช่มันเป็น skin น่ะตัวที่มัน
ไซออนเหรอไซออน
เออบางมันมี skin ที่เป็นหุ่นยนต์แล้วเปลี่ยนเป็นรถได้
มันก็ไม่ได้กลายเป็นออปติมัสไอ้เหี้ย ไป กูจัดให้เลยไอ้เหี้ย
ไม่นะ ตื้อตื้อ
อ๋อนี่คุณป้าซักผ้าข้างบ้านกู
คุณป้าที่
เขียวคุณป้าที่ว่า
เฮ้ยไอ้ชี้ยอย่างนั้นยังกลับมาได้วะตื้อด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 ื้ออ๋อจบกันไปแล้วนะครับหลาย เหี้ยอะไรมัว
ไหลกัน
หลายการหลายหลายหลายการหลายหลายหลายการหลายการหลายการ
ไหลเลยนะพี่ไหลกัน
หลายการ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการกระติกโฟนรอบสามอ่ะนะมันๆไป
อ่าไปขายขายรายการ
รายการต่อไปก็รายการอะไรเอ่ย
ก็เป็นรายการ replay
Replay
เพเพลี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 เพเพ
อะไรอ่ะ
ตอนที่แล้วก็คือแบบมีฮอไปตกอยู่กลางทะเลทรายไงทีนี้ก็บอกว่าต้องเอาชุดเกราะไอรอนแมนออกมา
ฮะไอ้เหี้ย
ต้องเปลี่ยนหน่อยว่าแบบมีฮอตกกลางทะเลทรายคนเอกก็เลยแบบว่าไปสร้างชุดที่เป็นชุดไฮเทค
จะอ่าโอเคก็มีฮอตกกลางทะเลทรายใช่ไหมแล้วก็บอกว่ามีเพื่อนบอกว่านี่ไงบอกแล้วเนี่ยฮัมวี่เหยฮัมวี่เหย
จัดเอ้ยมาครบเลย
โอเคก็ครั้งที่แล้วก็คือเขาแหกคุกกันนะครับแล้วก็ขึ้นฮอหนีกันไปแล้วอ่ะแล้วก็ทีนี้ก็จะแบบว่าหลุดออกนอกเกมไปเล่นเกมอื่นกัน
เออง่ายดีเนาะง่ายดีว่ะ
แล้วก็อะไรนะก็รายการต่อไปอ่ะ
ลันลัน
ลัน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 
ลีลันฟันแทงกูเคยแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
ว่าค่อยว่ากันนะยังไม่เคาะ
อ๋อก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกสถานการณ์ให้ฟังเลยตอนนี้ก็คือไอ้ไทม์เพิ่งตัดคลิปเสร็จ
ตัดคลิปที่เพิ่งออกไปเสร็จ
ใช่ก็คืออย่าถามหาอนาคตจากพวกผม
ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันพอทำตัดคลิปเสร็จตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องไปล่าอสูรกันนะครับ
อย่าบอกนะว่ามันจะเป็นดอนเตอร์ดันเตอร์
ดอนเตอร์ดันเตอร์เหรอเจี้ยมาแล้ววะ
เตอร์เลยอะ
ไม่มีแล้วบอร์ดเกมเฮียมีแต่เกม
ไม่มีอีกแล้วบอร์ดเกมไอ้เหี้ย
ไม่กลายเป็นช่อง cast เกมเลยเหรอ
เออแค่เกมเลย
แต่เดี๋ยวเราต้องบอกคนดูก่อนนะนี่ไอ้เรื่องยุบรายการไง
อ๋อใช่ก็คือมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะก็คือไอแวนแวนโก้มันออกมาแหกคุกไงทีนี้มันก็บอกว่าบอกกับโทนี่สตาร์ว่ากูเบิ้ลรอบแล้ว
มึงไปเรื่อยมึงไปเรื่อยอะไรเงี้ยมึงเชื่อมึงเข้าเรื่องอยู่ว่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอาเหรอไอ้เหี้ยโอเคโอเค
เบิ้ลรอบละ เดี๋ยว
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดู
ไม่เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อน
ก็เบิ้ลรอบจริงๆเออแล้วก็เบิ้ลรอบจริง
เมื่อกี้กูกะกวนส้นตีนเว้ยแต่ไปไปมาๆคือมันเบิ้ลรอบจริง
ก็คือรายการรู้ทำไมกับรายการจัดลำดับความเยี่ยวนะครับก็จะถูกพักไว้ก่อนเนาะก็ยังจะไม่อัพตอนนี้
ใช่
แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเอากลับมา
ก็ไม่แน่
แต่ก็คือเดี๋ยวสองรายการนี้จะยุบไปเพื่อที่เราจะได้ไปลง replay กับ rerun แบบว่า double นะครับ
และนี่ก็คือที่มาของ
กูเบิ้ลรอบละ